จากกรณีที่นายธงชัยร้องเรียนกับสื่อมวลชน กลางดึกคืนวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา คนร้ายเป็นชายอายุประมาณ สี่สิบ ปีขี่รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i มาจอดที่หน้าร้าน แล้วลักขโมยต้นกระบองเพชรไปหนึ่งต้น ปรากฏว่าเมื่อช่วงของกลางคืนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพชายวัยรุ่นนำต้นกระบองเพชรใส่ถุงพลาสติก มาวางคืนไว้ที่บริเวณหน้าร้าน หลังจากนั้นก็เดินจากไป นายธงชัยกล่าวว่า ต้นกระบองเพชรดังกล่าว วางไว้เพื่อปรับฮวงจุ้ย มีคนร้ายมาลักไปหนึ่งต้น ช่วงนี้ยอมรับว่าโควิดระบาด หากถูกจับกุมตัวไปดำเนินคดี จะได้รับความลำบาก จึงได้ให้โอกาสคนร้าย รีบนำมาคืนภายใน เจ็ด วัน หากไม่นำมาคืนจะแจ้งความดำเนินคดี เมื่อคนร้ายนำมาคืนก็ถือว่าเรื่องราวจบกันไป และอย่าไปทำที่ไหนอีก เพราะไม่คุ้ม ถือว่าเป็นการลักทรัพย์ เป็นความผิดร้ายแรง ถึงขั้นติดคุกติดตาราง
คืนครับ
ครับ ถ้าหลังจากเที่ยงคืนมานี่ไปแล้วถ้าไม่มาคืนถือว่าเป็นหนึ่งอาทิตย์
ก็ถ้าครบอาทิตย์ก็คือทางเราจะไปแจ้งความ
อ๋อคือว่าเช้านี้ก็จะไปแจ้งความพอดี
ครับผม
อืมทีเขามาคืนก่อนตอนประมาณสี่ทุ่ม
ครับผม
ก็เหลือเวลาอีกชั่วโมงกว่า
ครับผม
คนร้ายเขาคาดว่าคนร้ายเขาจะสำนึกผิดใช่ไหมครับ
น่าจะสำนึกผิดนะครับ
อืมแต่ถ้ามาคืนตอนตีหนึ่งเราก็จะไปแจ้งความใช่ไหมครับ
ก็ ก็ภายในเมื่อคืนนะครับ ถ้าไม่ถึงเช้าก็ยังไม่แจ้งครับคืน
อื มครับผมตอนนี้รักมากเลยใช่ไหมครับ
ก็เป็นต้นที่เขาเอาให้มาปรับเป็นฮวงจุ้ยร้านนะครับ ก็เลยแบบหวงหน่อยครับ
สบายใจนะ
ครับผม
ตอนนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้คืนใช่ไหมคิด
ก็ทีแรกไม่ ไม่คิดว่าจะเอามาคืนครับ
คิดว่ารักก็แล้วรักไปเลยนะ
คิดว่าไปเลยครับ
อืม